สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดี FC ครับ มื้อนี้บรรยากาศครึมๆ ฝนรินๆ พี่น้องนะ มันเงียบก็มาถ่ายคลิปก่อนนะครับ เบิดแล้วไฮ่แล้วนาเบิดแล้วนะครับ ช่วงนี้ส่วนลดหลายนะพี่น้องเด้อ ผู้ใดซื้อรถมือสองนะครับ มาเบิ่งกัน มีเวลาว่างแล้ว เดี๋ยวเซลแมนสิอัปเดตให้ แดดหลายก็บ่กล้าถ่ายครับ มันฮ้อนโพดเนาะ มื้อนี้นะครับ เอา 40 แรง 262 ชั่วโมงมาฝากกัน 262 ชั่วโมงครับ L4018 นะครับ นี่ มาเบิ่งคันนี้เลย นี่สวยๆ ครับ ใบดานสีบ่ทันถลอกออกเบิดอยู่นะครับ รถคันนี้งามคักอีหลีนะครับ แต่ผมแนะนำว่าผู้ใดหาราคาเงินสดนะครับ แนะนำคันนี้เลยนะครับ ในราคา 400,000 กว่าบาทนี่ประหยัดงบลง ผู้ใดที่หาราคาเงินสดเนาะ อยากได้สภาพงามๆ ราคาเงินสดนะครับ ตัวนี้ราคาอีหลีมัน 550,000 550,000 พี่น้อง ผ่านหน้าผ่านหลัง 550,000 นะ เนาะ มันกะรถใหม่มันกะเท่าใดอะ รถใหม่มันประมาณ 600,000 รถใหม่ประมาณ 601,000 นะ รถใหม่ประมาณ 601,000 แต่ว่าตัวนี้ 550,000 ต่างกันหลายบ่ บ่หลาย แต่มื้อนี้ส่วนลดครับ ส่วนลด ผมลดให้ซื่อๆ นี่ 80,000 ก่อนนะครับ ลดให้ 80,000 บาท เหลือ 470,000 บาท 470,000 บาท ผ่านหน้าผ่านหลังนะ เริ่มห่างจากมือสอง จากรถใหม่ไป เริ่มห่างจากรถใหม่จักหน่อยแล้วเนาะ บาทนี้ 480,000 ซื้อสดลดให้อีก 20,000 เหลือ 450,000 บาท ถ้าซื้อสดนะ ซื้อสดเอาไปเลย 450,000 นะครับ เป็นหยังคืออยากให้ซื้อสด เพราะว่าหนึ่งคือบ่มีดอกเบี้ยนะครับ สองคือประหยัดงบจากสิเอารถใหม่ก็มาเป็นมือสองก็ใช้งานได้คือกัน ผู้ใดที่หางบ หรือว่าหาราคาประมาณเนี้ย บ่อยากให้เกินนี้นะครับ ก็แนะนำคันนี้นะครับ ราคาก็ส่วนลดหลายได้ราคานี้ถือว่าคุ้มนะครับ รถสภาพนี้นะ 200 กว่าชั่วโมงนะครับ ใหม่ๆ เลยครับผม บัดนี้รถมันใหม่อยู่ ลูกค้าอยากได้ถูกกว่านี้ อยากได้รถเลย มันบ่ได้เฮ็ดหยังหลายครับ รถเปลี่ยนแค่น้ำมันเครื่องก็ใช้งานได้นะครับ ลดให้อีก 20,000 ถ้าซื้อสดตามสภาพนะครับ ไม่รับประกัน ซื้อสดตามสภาพไม่รับประกันนะครับ รถมันบ่ได้เป็นหยังอยู่แล้วนะครับผม ประกันก็ประกันแค่ 9 เดือนหรือ 500 ชั่วโมงนะครับ ประกันแค่เครื่องเท่านั้นนะ รับประกันเครื่องเท่านั้น ถ้ารับประกันเนาะ ถ้าบ่เอา ถ้าเอาแบบตามสภาพแบบบ่ให้เช็คเลยก็คือลดให้อีก 20,000 บาท ก็เหลือ 430,000 ซ้ำกันกับซื้อข้างนอกนะครับ 430,000 บาท เขาก็ลงราคานี้คือกันครับ 430,000 ได้ผ่านหน้าผ่านหลังนะครับ โอนให้พร้อมนะครับผม ส่งถึงบ้านโอนให้พร้อม ดีป่ะครับ แค่บ่ได้เช็คให้ซื่อๆ นะครับ รถมันบ่ได้เป็นหยังแท้แล้วครับ มันบ่เป็นหยังดอก 200 กว่าชั่วโมงเนาะ เปลี่ยนถ่ายซื่อก็แล้วนะครับ ให้ช่างขี่ลองเบิ่งให้ก่อนก็ได้ คันบ่มั่นใจเนาะ ให้ช่างลองเบิ่งว่าเครื่องเสียบ่ โน่นนั่นนี่เสียบ่ ต้องซ่อมหยังบ่นะครับ ลองได้นะครับ มาลองเบิ่งอยู่ร้านก็ได้ หรืออาจจะให้ช่างเพิ่นขี่รถลอง พาลองเบิ่งว่ามันมีหยังมีปัญหาบ่นะครับ ซื้อสดตามสภาพ ได้ราคาถูกพร้อม ได้รถไวพร้อมนะครับ ผมเอาไปใช้ได้เลยนะครับ บ่ต้องท่า เพราะว่ารถมันยังไม่ใหม่ครับนี่ใหม่แฮงนะครับ ได้ราคาซ้ำข้างนอกเลย ซ้ำซื้อตามบ้านเลย ซ้ำซื้อตามเต็นท์เลยนะ แต่ว่าโอนให้พร้อมส่งให้พร้อมนะครับผม นี่ดีป่ะนะราคาถือความถามว่าราคา450,000มันเท่าไหร่ก็ <laughs> 470,000สนะ470,000 บาทนะครับผมถ้าสิผ่อนเนาะมันจะเป็นราคา470,000บ่ทันรวมดอกเบี้ยนะครับ ดาวเริ่มต้น55,000ครับ ดาวเริ่มต้น55,000นะครับบ่ทันรวมลอตเตอรี่นะแล้วก็ผ่อน6ปีครับงวดย่อย2,000งวดปี84,517 บาทนะครับถ้าผู้ใดอยากผ่อนนะดาว55,000ได้ครับเด้อผ่านหน้าผ่านหลังนะครับใบด้านหน้ากับผ่านหลังหนึ่งตัวนะครับตัวเช็คให้ปรับสภาพให้พร้อมใช้งานนะครับรับประกันเครื่อง9เดือนหรือ500ชั่วโมงนะครับแต่ถ้าซื้อสดก็คือผมบอกละ470,000ก็เหลือ450,000คันเอาตามสภาพเลยก็403,000เอาไปเลยนะครับนี่แนะนำแต่ถ้าจะเอาแบบว่าจากผ่อนอยากดาวหลายแสนสองแสนนะครับผมจะเอาคันนี้ก็ได้แต่ถ้าเป็นผมผมแนะนำว่าตัวใหม่ไปเลยรถใหม่ไปเลยนะครับ4028ไปเลยอันนี้ผมแนะนำเนาะงวดต่างอาจจะต่างกันไม่หลายหรอกครับงวดต่างกันไม่หลายนะราคามันก็จ่อกันเข้ามาเนาะราคาจ่อกันเข้ามาเพราะดาวรถใหม่นะครับพอเข้าไปดาวรถใหม่เขาก็สิได้ซอยดาวเพิ่มไปอีกนะได้ซอยดาวเพิ่มอัดเข้าไปอีกราคาก็อียับเข้ามาหากันเริ่มจะต่างกันบ่หลายงวดบัดนี้งวดรถใหม่ดอกเบี้ยถือกว่าพร้อมนะครับเข้าดาวรถใหม่แสนหนึ่ง200,000ดอกเบี้ยถือกว่าหลายนะครับผมเฮ็ดให้งวดมันต่างกันนิดเดียวดอกเบี้ยต่างกันนิดเดียวผ่อนเบ็ดเสร็จแล้วต่างกันแสนกว่า200,000นี่สินะครับผมก็เลยแนะนำว่าถ้าดาวหลายให้เอารถใหม่อาจจะต่างกันแค่แสนกว่าบาทนะครับผ่อนแล้วนะถ้าดาวหลายเนาะถ้าดาวน้อยอยากได้งบแค่นี้งวดซ้ำนี้พ่อกะมือสองก็ได้นะครับผมอันนี้เป็นการแนะนำไปซื้อนะครับเด้อแล้วแต่คนมักนะครับมักแบบใดแล้วแต่สะดวกนะครับ ราคาถือๆก็มีพี่น้องฟรีดาวจังสิผมลงไปจังสิครับฟรีดาวรับรถ0 บาทก็ยังมีอยู่คือเก่ารับอยากดาวหน่อยดาวหลายได้เบิดนะครับผมอยากได้ฟรีดาวอยากบ่อยากใช้เงินดาวก็มีคือกันงวดน้อยๆเบาๆก็มีนะครับลงคลิปไปแล้วนะแต่เบิ่งเบิ่งย้อนหลังได้เลยนะครับ ผมลงไว้หลายคลิปนะครับเด้อขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวไปหาเบิ่งกันตัวใดที่น่าสนใจตัวใดที่แปลกๆก็จะอัปเดตให้พี่น้องเฮาได้รับชมกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับเด้อเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ